ชีวิตหลังเกษียณเป็นชีวิตที่มีความสุขมากเพราะว่าไม่ต้องตื่นแต่เช้าไม่ต้องรีบให้ทันเวลาตอนเที่ยงเราอยากพักผ่อนเราก็พักผ่อนได้ต้นไม้ก็ยิ้มใส่ผมก็ยิ้มใส่ผมก็มีความสุข <laughs> มะพร้าวเนี่ยอยู่กับเรา ยี่สิบกว่าปีเงินที่เราจำหน่ายแล้วเราขายจากผลผลิตของเราไปนั้นก็คือบำนาญที่จะตอบแทนเราบำนาญที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตเราบำนาญที่จะมาให้ลูกให้หลานของเรา ก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับก็เดิมทีไม่รู้จะไปไหนคุณพ่อก็ให้ไปอยู่วัดก็ไปเรียนศึกษาทางธรรมได้ปฏิบัติพัฒนาหลายๆอย่างเรียนอยู่สามปีจบพระธรรมชั้นเอกเสร็จแล้วผมก็ออกมาศึกษาต่อปริญญาตรีรัฐศาสตร์แล้วรัฐศาสตร์ยังไม่จบนะครับไปรับราชการทหารเกณฑ์อยู่ที่กองพลที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีมาจบปริญญาตรีตามภายหลังก็มาสอบเป็นสัสดีก็มาอยู่เป็นร้อยตรีไม่เคยรับราชการในพื้นที่ครับเพราะว่าไปอยู่จังหวัดอื่นเยอะแยะเลยสี่ห้าจังหวัดจนเกษียณตำแหน่งเกษียณสุดท้ายก็พันโท อายุห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ปีแล้วก็มาคิดว่าเออยังไงสักวันหนึ่งอาชีพราชการก็เกษียณแน่นอนเราจะมีหลักฐานมีอาชีพเสริมมีอย่างอื่นยังไงมารองรับก่อนนั้นนั้นคือมันยังใฝ่ฝันในชีวิตใน แวดวงของทางราชการคือเราต้องขยับไปสู่ตำแหน่งเราต้องขยับไปสู่ตำแหน่งคือไปเห็นมาหลายอย่างครับเพื่อนๆหลายคนก็ไปทำธุรกิจหลายคนก็ไปออกร้านอะไรต่างๆเยอะแยะเลย แต่ใจผมไม่ชอบอย่างนั้นคือเรามาอยู่สวนแล้วอากาศสบายๆแล้วจิตใจแล้วก็ดีขึ้นเพื่อที่จะได้ยืดอายุในการที่จะใช้บำนาญเป็นนานๆอันนี้คือความคิดที่ผมคิดนะ <laughs> ก็ขอเตือนคนที่วัยใกล้จะเกษียณมิจฉาชีพจะมาจ้องแล้วครับว่าเออเพราะว่าเรามีเงินมีตังอะไรต่างๆเงินก็บอกขอมาเงินบางอย่างที่เราจะได้มาเดี๋ยวก็จะมาชวนไปลงทุนอย่าไว้ตามครับ ถ้าหมดแล้วหมดเลยครับคืนไม่ได้ <laughs> เขาอาจจะมองว่าผมน่าจะหลอกง่ายมั้ง <laughs> ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดมาตลอดโดยที่ยังไงเราก็เป็นลูกชาวนาแล้วก็ต้องกลับมาพื้นที่เกษตรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเป็นอาชีพที่มันจะหล่อเลี้ยงเป็นมรดกที่จะสืบทอดให้ลูกให้หลานได้มะพร้าวนะครับเดิมทีตำบลทุ่งโป่งของเราก็มีการปลูกมะพร้าวเป็นการปลูกตามหัวไร่ไปนาซึ่งคุณพ่อคุณแม่แต่ยุคก่อนๆก็ปลูกมาตลอดแต่มะพร้าวรุ่นก่อนๆมันก็ให้ผลแล้วก็ตอบแทนไปแล้วมันก็เสื่อมโทรมสูงแล้วก็ตัดโค่นโค่นลงไป ช่วงปีห้าแปด ห้าเก้าที่ของมูลนิธิปิดทองเข้ามาในพื้นที่มาการจัดหาน้ำที่จะมาในพื้นที่เนี่ยผมก็ไปลงชื่อเพื่อที่จะเข้ารวมกลุ่มในการปลูกมะพร้าวปิดทองหลังพระเข้ามาในพื้นที่โดยนักวิชาการเป็นผู้ให้ความรู้อันนี้คือผมมีความเชื่อมั่นว่ายังไงมันต้องมันต้องได้ประกอบกับหนึ่งอีสานแล้วไม่มีมะพร้าวน้ำหอมที่จะออกไปสู่ตลาดที่ตรงเราอยู่ตรงนี้เป็นเป็นดินที่เสื่อมโทรมเดิมทีที่ผมมามาซื้อต่อเขานะมันปลูกมันสำปะหลังผมเข้ามาคือผมไม่ฉีดยาผมไม่ยาฆ่าแมลงผมไม่เอาเลย ที่ดินก็คืนสภาพมันตรงใจครับมันให้ผลระยะยาวเพราะว่าไม่ใช่ว่าทำปีเดียวเราโค่นทำปีเดียวแล้วเผาเหมือนเหมือนที่ชาวบ้านทำอ้อยทำมัน ของเรานี่มันจะมันมันตอบแทนมันมันไม่ใช่ให้ผลผลิตอ่าเป็นปีมันเป็นเดือนมันต้องตัดทุกเดือน จากการที่มีการรวมกลุ่มการปลูกมะพร้าวน้ำหอมในในรุ่นแรกนั้นจะมีสมาชิกอยู่ที่ สี่สิบแปด ราย แปดสิบกว่าไร่ เดี๋ยวนี้เราปลูกมาถึงรุ่นที่สาม สองร้อยกว่าไร่ครับมะพร้าวเนี่ยอยู่กับเรา ยี่สิบกว่าปีครับเป็นบำนาญครับอายุ หกสิบสอง ปี ยี่สิบ ปีจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ก็ให้ลูกลูกให้หลานมาจัดการต่อไป ในภาวะปัจจุบันเกษตรกรเมื่ออยากเงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนจะไปธนาคารธนาคารก็บอกว่าคุณต้องมีโฉนดมาค้ำแล้วเกษตรกรบางท่านก็ไม่มีโฉนดก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ตรงนี้ได้ ก็หันกลับไปยืมนอกระบบมีการเก็บดอกที่แพงไม่เป็นธรรมบางครั้งก็มีมอเตอร์ไซค์มาข่มขู่ซึ่งเราก็เห็นอยู่ประจำผมก็คิดเออยังไงเราจะมีวิธีการช่วยเหลือบุคคลกลุ่มนี้ได้ปิดทองเป็นเป็นผู้ เปิดประเด็นมาก่อนเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือระดมสมองกันตั้งธนาคารชุมชน เรารวมหุ้นได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทในรูปคณะกรรมการไปฝากที่ธกสสาขาอุบลรัตน์สมาชิกมาร่วมถือหุ้นหุ้นละสิบบาทซึ่งณปัจจุบันปล่อยให้กู้ไป สองแสน กว่าแล้วก็มีเงินในบัญชีอยู่ สามแสนสี่ ครับประมาณนี้ครับ เคยเป็นสามเณรมาก่อนเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนก็คงอาจจะมีความซื่อสัตย์อยู่ระดับหนึ่งมั้งชาวบ้านถึงเลือกให้มาทางตรงนี้ครับผม ชีวิตหลังเกษียณเป็นชีวิตที่มีความสุขมากเพราะว่าไม่ต้องตื่นแต่เช้าไม่ต้องรีบไม่ทันเวลาตอนเที่ยงเราอยากพักผ่อนเราก็พักผ่อนได้ตื่นขึ้นผมเดินที่สวนมีความสุขดูต้นไม้ต้นไม้ก็ยิ้มใส่ผมก็ยิ้มใส่ผมก็มีความสุข การที่เราจะได้สิ่งตอบแทนเป็นเงินเป็นแรงต่างๆจากน้ำพักน้ำแรงที่เราคอยประคับประคองมาอันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากครับถึงแม้ว่าเราขายมั่งไม่ขายมั่งเราจะเอามาทานมันก็เราก็มีความสุขปลอดภัยปลอดจากสารเคมีอะไรต่างๆเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจยิ่งมากครับ ปลูกมะพร้าวปลูกพืชเศรษฐกิจใดๆก็แล้วแต่พืชตัวนั้นจะออกผลเพื่อที่จะมารองรับเราเงินที่เราจำหน่ายแล้วเราขายจากผลผลิตของเราไปนั้นก็คือบำนาญที่จะตอบแทนเราบำนาญที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตเราบำนาญที่จะมาให้ลูกให้หลานของเราสร้างบำนาญเองได้เชื่อเหลือเกินว่าบุตรหลานกลับมาหาเราแน่นอนครับเราจะมาสร้างครอบครัวให้อบอุ่นให้สังคมที่ดีขึ้นครับ ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ